ภาพพิมพ์หินจากต้นแบบสีน้ำ เป็นหญิงสาวชาวอินเดีย ในวัฒนธรรมเครื่องนุ่งห่มสาหรี ขณะลอยประทีปริมฝั่งแม่น้ำคงคาในคืนเดือนเพ็ญที่แสงจันทราทาทาบลงบนผืนดินจนสะท้อนผ่านลานศาสนสถานฮินดู ที่มีประติมากรรมวัวลอยตัว อันถือเป็นของวิเศษและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮินดูอยู่ด้านหน้า ก่อนจะกระทบแผ่นน้ำส่องแสงเรืองรองอยู่ในริ้วคลื่น หญิงสาวในชุดสาหรีกับเครื่องประดับที่ข้อแขน คอ และข้อเท้า ตามแบบวิถีของสาวอินเดีย ที่แต่งกายอย่างเต็มทรงในยามออกนอกบ้าน จึงเป็นการลอยประทีปในจานดินเผา หล่อเลี้ยงด้วยน้ำมันมีไส้ตะเกียงพาด เธอจึงสวยงามสง่า ด้วยจุดประสงค์หลักเพื่อรำลึกถึงบรรพบุรุษและเทพเจ้าผ่านพระแม่คงคา เทพธิดาแห่งสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ในชมพูทวีป และดูเหมือนว่าเธอต้องการความเป็นส่วนตัว จึงปลีกตัวออกมาลอยประทีปด้วยความตั้งใจอธิษฐานเพียงลำพัง ด้วยท่าน้ำซึ่งอยู่ตอนล่าง และเป็นทางขึ้นศาสนสถาน มีคนอยู่หลายคน ในภาพไม่ได้ระบุถึงวันเวลา เพียงแค่ระบุปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ขณะที่สตรีผู้นี้กำลังประกอบพิธีกรรม และในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ก็ไม่มีประทีปดวงอื่นลอยอยู่ จึงเป็นไปได้ว่าเป็นการบูชาเทพเจ้าที่ตนนับถือ เช่นพระวิษณุ พระลักษมี พระวรุณ และพระสมุทรเป็นอาทิ ซึ่งไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นวันใดเดือนใด แต่เป็นการกระทำตามปกติวิสัยของชาวอินเดียทางตอนเหนือและตอนใต้ แม่น้ำคงคาถือเป็นศูนย์รวมน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตามตำนานและมหากาพย์อินเดีย ที่ถูกนำมาใช้ในพิธีกรรมของชาวฮินดู และหากจะให้ได้ผลอย่างจริงจัง ก็ต้องลงไปแช่ตัวในแม่น้ำ โดยวักน้ำไว้ในมือแล้วยกขึ้นให้น้ำไหลลงมา อันเป็นการชำระบาป ชะล้างสิ่งไม่ดี เป็นสิริมงคล และเข้าถึงบรรพบุรุษและเทพเจ้าได้โดยตรง ซึ่งหากมีเวลาหรือตั้งใจมุ่งมั่น พวกเขาจะพากันไปยังตรีรธา หรือสถานที่แสวงบุญ เช่นที่พาราณสี กังโกตรี หริทวา ตีเวณีสังคัม เป็นต้น แต่หากเป็นการลอยประทีปดังในภาพ โดยมากพวกเขาจะเลือกสถานที่ที่สะดวก และขากลับ ก็นำน้ำจากแม่น้ำคงคา กลับไปเป็นส่วนหนึ่งเพื่อใช้ในพิธีคงคาจาร เพื่อประพรม และอาบที่บ้าน ด้วยความเชื่อที่ว่าการเข้าถึงแม่น้ำคงคาจะเป็นการปลดเปลื้องบาปและพันธนาการทางใจ เชื่อมต่อการเข้าถึงบรรพบุรุษ และเทพที่เป็นกำลังใจ ให้ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรค และบรรลุเป้าหมายตามที่ใจปรารถนา ภาพหญิงสาวอินเดียในศตวรรษที่ สิบเก้า นี้ วาดโดยวิลเลียมซิมสัน ศิลปินชาวสกอต ผู้เกิดที่เมืองกลาสโกว์ ซึ่งเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในสกอตแลนด์ เขาเกิดในครอบครัวยากจน ที่มีพ่อชอบทารุณกรรมและติดเหล้า เมื่ออายุได้ สิบเอ็ด ปี เขาถูกส่งไปอาศัยอยู่กับยายที่เมืองเพิร์ธ ซึ่งที่นี่ ซิมสันได้รับการศึกษาในระดับหนึ่ง ต่อมาเขาย้ายกลับไปที่กลาสโกว์ และทำงานเป็นเด็กฝึกงานในบริษัทพิมพ์หินในเมืองกลาสโกว์ที่แม็กฟาร์เลน ซึ่งเขาบอกว่าที่นี่เป็นจุดเปลี่ยนที่เปลี่ยนความตั้งใจในวัยเด็กของเขาทั้งหมด จากนั้นเขาได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยแอนเดอร์สัน และสถาบันกลศาสตร์ในตอนเย็น ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ เมื่อสงครามไครเมียเริ่มปะทุขึ้น ซิมสันได้รับมอบหมายจากลอย ผู้จัดพิมพ์ในลอนดอน ให้จัดวาดภาพของอันมาหรือยุทธการแม่น้ำอันมา ซึ่งเป็นการรบระหว่างกองกำลังสำรวจของฝ่ายพันธมิตร อันประกอบด้วยฝรั่งเศส อังกฤษ และออตโตมัน กับกองกำลังรัสเซียที่ปกครองคาบสมุทรไครเมีย เพื่อนำไปพิมพ์หิน นอกจากนี้ ลอยได้ให้เขาวางภาพร่างที่ส่งมาจากทะเลบอลติก โดยบริษัทโคนากี ซึ่งคาดว่าจะเกิดการล่มสลายของเมืองเซบาสโตปอล ซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนชายฝั่งทะเลดำของคาบสมุทรไครเมีย และต่อมาบริษัทโคนากีก็เชิญซิมสันไปยังแหลมไครเมีย และวาดภาพให้กับบริษัทโดยตรง นับจากนั้นซิมสันก็กลายเป็นนักวาดภาพสงคราม และนักข่าวสงครามไปพร้อมกัน โคนากีได้จัดทำแฟ้มผลงานขนาดใหญ่สองชุด เป็นภาพพิมพ์หินกว่า แปดสิบ ภาพในชื่อ The Seeds of the War in the East ซึ่งเขาอุทิศซีรีส์นี้ให้กับสมเด็จพระราชินีวิกตอเรีย ซึ่งเขาได้รับการอุปถัมภ์ตลอดชีวิตที่เหลือ ในทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เขาถูกส่งไปยังอินเดีย เพื่อวาดภาพเกี่ยวกับการปฏิวัติเซปอยในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก ซึ่งในปีถัดมาจึงปรากฏภาพหญิงสาวอินเดียในศตวรรษที่ สิบเก้า ขึ้น นับเป็นภาพวิถีชีวิตอันเรียบง่ายเพียงไม่กี่ภาพของซิมสัน ที่วาดขึ้นโดยไม่เกี่ยวข้องกับสงคราม และอาจมีบางภาพ ที่เกี่ยวกับซากปรักทางพุทธสถาน ที่เขาเดินทางไปยังอัฟกานิสถานในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ยังรวมถึงภาพพิธีราชาภิเษกงานศพ พิธีกรรมต่างๆของอินเดีย และฉากมหาราชาแห่งแคชเมียร์ และภาพอื่นๆอีกส่วนหนึ่ง ซิมสันแต่งงานในช่วงปลายของชีวิต เมื่ออายุได้ หกสิบเอ็ด ปี กับมาเรียเอลิซาเบิร์ต ซึ่งเป็นจิตรกรเช่นกัน เขาเสียชีวิตในบ้านพักที่เวลเดน ลอนดอนเหนือ ขณะอายุได้ เจ็ดสิบห้า ปี แม้จะผ่านเวลามาเนิ่นนานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี แต่ผลงานของเขายังได้รับการกล่าวถึงอยู่เสมอ และภาพหญิงสาวอินเดียในศตวรรษที่ สิบเก้า ก็เป็นหนึ่งในภาพที่สวยงามและเพียบพร้อมไปด้วยองค์ประกอบ ราวกับซิมสัน กำหนดให้ทุกสายตาของคนในวันนี้ มองเธอดุจเดียวกับที่เขามอง แล้วพบกันใหม่ใน The Old Picture ผลงานภาพโบราณจากศิลปินทั่วโลกในอดีต เพราะเสน่ห์ของภาพ ทำให้เราไม่อาจละสายตา